โดนโกงอีกแล้วจะซื้อหรือขายรหัส ROV โดนโกงทุกทีปัญหานี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น TP7 เพจแท้มีผู้ติดตาม 100,000 ขึ้นไป เพจขายรหัส ROV ที่กำลังมาแรงมี ID rank คอน skin rare เพียบราคาเริ่มต้น 50 บาท ID สะอาดมีประกันหลังการขายใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม โอเคนะครับผมนะก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับผมนะขอเวลานิดนึงก็แล้วกันนะครับผมนะฮะผม stream เกมนะอยู่ใน Twitch ทุกวันนะครับผมนะฮะก็แวะเข้ามาดูกันได้นะครับผมนะสำหรับใครที่สนใจนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับผมนะฮะไว้ใต้คลิปนะก็อย่าลืมแวะมาทักทายกันได้นะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมนะก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับผมนะก็วันนี้ก็จะมาเล่นโหมด GM นั่นเองนะครับผมนะก็กับเพื่อนๆผมนะครับผมนะเป็นยังไงนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมนะฮะ
ไอ้
เออเหรอ
เอาขวาเดินล่อไอ้ขวาเดินล่อ
เฮ้ย
เออเหรอไอ้เหี้ยเออเหรอ
เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยไอ้ท่าน
ขวาเดินล่อ
เฮ้ย
กูเดินไม่ได้เลยอ่ะ
เฮ้ยโอ้ยอะไรวะ
ไอ้เฮียกระสุนกูเบลอเลยเฮีย เอ้าโห ไอ้เฮีย
เออเราไม่ยกรัวๆเลย
กูยิงไม่โดนเว้ย
ไอ้เหี้ยกระสุนกูแม่งเบลอเลยสัตว์โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้ย
ยโอ้ยกูซูมยิงไม่ได้ไอ้เหี้ยเฮ้ย
เอ้ยไม่ตีธรรมดามันไม่มี damage เหรอวะ
ไอ้เหี้ยกระสุนกู กระสุนกูลูกเท่าบ้านเลยสัตว์แล้ว
โอ้ยเหี้ย
skill รัวเลยดิ
โอ้โหกูถามจริง
อุ้ยโอ้โหเหี้ย
ไอ้เหี้ย แล้วเมื่อกี้กูตีได้ stack ได้ไงวะตีโดนเพื่อนเหรอ
ไม่รู้มึงตีอากาศเปล่า
เนี่ยตีอากาศไม่ได้นะเมื่อกี้
แล้วดูเราไม่ยกรัวๆเลย
แต่เมื่อกี้มันได้ stack ได้ไงวะไอ้เหี้ย
โอ้ย
เฮ้ยกูถามจริง
โอ้ย
กู
ไอ้ไง
เออ
เหี้ยสับอยู่นั่นน่ะ
เอาแม่งดิ
โอ้ย
มันยิง
เอาอะไรเอาอะไรบนนั่งมอส
แรง
ไม่ได้สับ
ไอ้เหี้ยไม่ตายไอ้เหี้ยกระสุนลูกเบลอเลยอุ้ย
พี่
แล้วมันโดดล่อไอ้
เหี้ยเดี๋ยววะ
ระวังแอบ
อุ้ย
ระวัง แอบแม่งโกงมากเลยนะ
โกงไงวะเหี้ยไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลยอุ้ย เฮ้ย มันทำเหี้ยอะไรวะแผ่นดินไหวเหรอไอ้สัตว์
ก็ตบขวารัวๆเลย
ไอ้เหี้ย มันทำเหี้ยอะไรกู
ไอ้เหี้ยมาดิมาดิเอาดิ
เอาแม่งดิไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันแรงจังวะ
โอ้
เออ ไอ้มันทำเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์เนี่ยแม่งแผ่นดินไหวเหรอไอ้เหี้ยยกรัวๆเลย ไอ้สัตว์เลย
โอ้ แล้วใหญ่เลย เอาเลยเออเหรอ โดนดีอากาศตา
เนี่ย skill สองรัวๆยกเลย
โอ้ยเหี้ยโดนอีกแล้ว
ยก
เออมึง skill สองใส่มันรัวๆแล้วไป เออไอ้โต้สวย
เออ
มึง skill รัวๆเลยไอ้เหี้ยไม่ต้องให้มันได้ฟาร์มอ่ะไอ้เหี้ยมึงทำได้เปล่า
โอ้ไม่ยก
เดี๋ยวก่อนดิ skill บางทีถ้ามันไม่โดนมันก็ไอ้นี่เลย
รัวๆเลยพี่
ใช่หรอมึงไปฟาร์มขี้ป่าดิ อุ้ย อุ้ยไอ้เหี้ย กูโดนอะไรเว้ย
แผ่นดินไหวไง
โอ้ยเหี้ย ขวานมันไกลขนาดนั้นเลยเหรอเหี้ยเอาไม่ดิเอาไม่ดิ
ไม่มีแตกตีไม่ได้โอ้
โอ้แย่แล้วโอ้แย่แล้วมึงแย่แล้วเหี้ย
ไอ้ยิงโอ้ยเหี้ยเว้ยโดนอีกแล้ว
เอาไม่ดิ
โอ้ ให้กูได้เดินหน่อย
มันแรงจังวะเออโลกฝั่งนั้นน่ะ โอ้รุนแทงมาด้วย
ไม่ไอ้เหี้ยครึ่งหลอดครึ่งหลอด
กูระยะไกลจังวะไอ้เหี้ย
เจ็บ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 เอาไม่ดิ โอ้ยโอ้โหกูโดนโอ้โหสไลด์ข้างหลังยิงไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้สูบไอ้กระสุนลูกเท่าบ้านจริงอะเนี่ย
ผมคือ sniper ของ
เออเหี้ยสับคืน
พระราชทาน
มันไม่จำเป็นต้องมีสแต็กเปล่าเหี้ยมึงลองดิ
ไอ้ถ้ามันไม่ดูดเลือดนะ
เฮ้ยเอาตายไอ้เหี้ยมึงสับไอ้เหี้ยแล้วตายเลยเห็นปะ
กระสุนโคตรแรงเลยเหี้ยนั่นเดียวดับ
โอ้โห
เอามันเลย เอามันเลย
โอ้เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เจอ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
มันแรงจังวะมันสับเลย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่โอ้โหเหี้ยมันสับกูตายกูทำไมกูยิงมันไม่ตายวะ
ทำไมพอกูยิงพี่ทำไม
ไอ้เหี้ย
ตายอ่ะ โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยกูเลงหน่อยดิเหี้ย
โอ้ยเหี้ยกู
ไม่ตอนหนึ่ง
อะไรวะเนี่ยไม่ได้เดินเลย
เออ
ไม่สอง
เออไอ้เหี้ยไม่ตายไอ้สัสเลยเมื่อตัดเลือดมันดี ให้มันสับทีเลือดครึ่งหลอดเลยไอ้เลือดเต็มหลอดเลย
ได้เลย
โอ้แย่ไปทันแล้วเหี้ยของไม่มีแล้วเรียบร้อย
ไอพี่ชินยิงมันไม่เข้าเลยอ่ะ
กูยิงไม่เข้ามึงดูของมาดิกูของเจาะเกาะชิ้นแรกกูจะไม่ได้เลยสัสเลย
เฮ้ยเอลซูมันแรงแล้วจริง
อุ้ยอุ้ย
ไม่ได้เดิน
โอ้ยกูไม่ได้เล็งอ่ะไอ้เหี้ยเอาง่ายๆ เออ
ๆโอ้โห
โอ้ยเหี้ย
โอ้ไม่ตายไอ้เหี้ยมึงดูดิ
เหี้ยเกือบเสีย
ยิงซ้ำมันจะซ้ำ มันไม่ซ้ำนะ
เกือบเสียแล้วกู ติดกูดาวเร็วอีกเหี้ย ใช้สีในการหลบหนีได้
โอ้โหเหี้ยกูยังไม่ทันไปไหนเลยกูจะตายแล้วเนี่ยมึงไม่เห็นเหรอเนี่ย
เลือกมากับเลือดกับติดโกง โคตรโหดเลยว่ะ
มันสับไม่มี damage นะไม่มี stack อะ
ใช่เหรอ
มันจะไม่เข้าเลยมันแค่ยกอย่างเดียว
แล้ว damage มันมาจากไหนวะการขวดธรรมดาเหรอ
ต้องให้เก็บ stack ให้ได้ให้ได้ขวานแดงก่อนเลย
เอื้อโดนแต่กูไม่เป็น
โอ้
อุ้ย
damage มันอยู่ไหนวะเฮ้ย ฉันเห็นเป้าหมาย
เฮียกูอะไรตายเฮียดูดิตอนนี้
โอ้โหทุบมันไม่เข้าเลยอะไรวะ
โอ้ยเย่ละมึงรู้ไอ้สูมึงไปเอาไอ้สูเลย มึงมี damage พอนะ
โอ้ไม่ตาย
เออไหนมึงไปเอาเอลสูไอ้เฮียมึงเอาเอลสูได้ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยไม่มีดูดเลือด
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเดียวหาย
ดูอยาก
ดีอยากเกิน
อุ้ยเริ่มแรงแล้วนะ
กดมาเลยกดมันเปล่า
เรียบร้อยไอ้เฮียกูได้ชัดดาวแล้วน้องเฮียของกูเริ่มมา
ได้เงินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้เยอะดิที่12อ่ะ
เออสองตัวเหี้ยจะโดนจะดาว
แล้ว
อยู่ไหนวะไอ้ตัว
ก็ตามไปกินข้าวกันนะเดี๋ยวกลับมา ตอนนี้ไปกินข้าว
มันกลับแล้วน่าจะหมดแล้วตัวมันหมดแล้วเนี่ยรอบสุดท้ายแล้วเนี่ย
เออใช่นี่ก็ตามมา เหี้ยข้าว
มึงล้วงเดี๋ยวสุดเลย
หาแม่งไม่เจออยู่ไหนไม่รู้เนี่ย
โอ้ยมันอยู่ทางบนอ่ะมันอยู่ข้างบนเดียวตัว
โอ้โหเฮีย
ไอ้ยี่โดนด้วยเหรอเนี่ย
โอ้มันโดนยกรัวๆเลย
เออกูก็โดนยกรัวๆเลยเฮีย โอ้เย่ละโอ้เย่ละไอ้เฮีย โอ้โหตายกูยังตายมึงดูดิ กูโดนอะไรวะเฮียกูเป็นลมหมอเฮีย
โอ้ไม่ตาย
เอ๊ะกูเป็นลมหมอวะ
ไอ้โม่เอ้าเอาโดน เอ้า ไอ้โดนเฉย ไอ้โน่ไอ้โม่
เดี๋ยวเอลซูนี่แหละเป้าหมายกูไอ้เหี้ย
อุ้ยไอ้เฮียเอ้ย เอาแม่งดิเอาแม่งดิเออไอ้เฮียระยะเออเริ่มแม่งอย่างไกลไอ้เฮียมึงสับขวานไปเลยเฮียโดนหมดอ่ะ
โอ้โหกูตาย
แต่ต้องเก็บแตกก่อนไงในบ้านแม่งไม่มีที่เก็บแตกให้ไอ้เหี้ย
อ๋อ โอ้เย่เลยเฮียเอ้ย
เอาเลยแพนด้าแพนด้าเอาเลย
ไม่เข้าเลยนะ
แพนด้ามันไม่มี ulti แพนด้า ulti มันไม่มี damage
เนี่ยสับไปไม่มี damage เลยเห็นป่ะ
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยโอ้ toxic เกินไอ้เหี้ยมันตั้งว่า
เนี่ย
toxic เกินตี toxic
เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วน่ะ เฮ้ยสวยตาย มึงยกทำซีซีอย่างเดียวเลย
สับให้โอซูยิงแม่งเลย
จับจ่า
เออทำซีซีทำซีอย่างเดียวเลยน้อง
โอ้ยคิวกู
ไปไหนวะเฮีย
อยู่ไหนวะ
นี่ไงนี่ไงน้อง
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยเฮียไม่ตายสัส มึงสับไปเลยมึงสับไปเลยโดนแน่ตายแน่สวย ระยะมันไกลมากกูบอกให้เฮียขวานมันอะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเปลี่ยนไอ้เหี้ยดูเลือดเพิ่มเติม เลือดเพิ่มเติมมาอีก
โว้โว้โว้เฮีย
เจอเกิดไอ้นี่มันแก้ตัวกูมันฆ่ากูที่วางแถบ
อุ้ย
กูไปวางแถบเพิ่มอ่ะ
เอ้ยมึงตีกลางกะก็ได้ไม่เห็นเมื่อกี้กูเห็นอยู่
มันโดดสวนพี่ไอ้เหี้ย
จะตายแล้วน้องจะตายแล้ว สวย
เกิดแล้ว
เหี้ยกระสุนมาถึงบ้านกูเลยเหรอวะ ถามจริง เอาเหี้ยกระสุนไม่ออก เอาไอ้เหี้ยอะไรวะกระสุนกูไม่ออก เฮ้ยกูถามจริง ไม่ทำไมอันติเออร์โลทำไมสกิลเออร์โลมีแบบ
มันอยู่ไหนวะไอ้เฮียนั่นน่ะ
บอกแล้วมันต้องเก็บแตกมันไม่มี damage
นี่ไงเฮียเจอกูไอ้สัส
ไอ้เหี้ย skill กูแม่งไม่ออกไอ้เหี้ยมันเป็นหน้าโดนอันนั้นหนาหน้ากลุ่มกากบาทไอ้เหี้ย โคตรแย่เลยเหี้ยขนรัวๆเหมือนแมวเลย
ไอ้เฮียมันอยู่ไหนวะไอ้สัส ไอ้เฮีย ไอ้เฮียแผ่นดินไหววะไอ้เฮีย
โดนไปแล้ว
เฮ้ย มันสับมาไอ้เฮียโอ้โห5,000ไอ้เฮีย
5,000เลยเหรอพี่
แม่งมันสับกู5,000อ่ะทีเดียวตายเลย เฮียโอเยแล้วโอเยแล้วมันลุยบ้านมันลุยบ้าน
เอาบ้าน
ว่าเลยพี่เดี๋ยวผมว่าที่ไหน
เฮ้ยสับป้อมไม่มี damage ดีละ
ก็รอสับตอนเกิดนะ เมื่อกี้
กูยิงเคลียร์คีปดีโอ้ไปละ
เออ ไหนวะ
<laughs> แผ่นดินไหวไอ้สัตว์
ไม่ไงยกโดเนลตูนะ
ไอ้เฮียเอ้ย ไอ้สุดตายแล้วน่ะ
โอ้ยเหี้ยกูกะแก้แขบไอ้เหี้ย
นี่ไง
ไม่แก้ไงเฮียกูก็ยิงดิ
นี่ไงสับแม่ง
โอ้กูตายมันเก็บ stack มาละกูโดนสับนี่กูติดเคียวไอ้เฮียกูซื้อเคียวมา อยู่นิดเดียว เอาไปดิ ดันเลยเฮียดันดัน
ดันได้ก็เหี้ยแล้ว
ดันเฮียดันได้
เหี้ยยิ้มได้ไอ้สัตว์
มึงยังไม่เกิดไอ้เฮียมึงเคลียร์ไงอ่ะ
อ๋อได้เกิดแล้วไง
ยกแม่งรัวๆเลยยกแม่งรัวๆเลย มันเกิดปุ๊บยกรัวๆเลยมันเกิดปุ๊บยกรัวๆเลย
โอ้ย
เชี่ยไปสัตว์ว่าเจน
ไม่ไหวว่า
ยกมึงโดนนะมึงโดนมึงตายนะ
ไม่มียศไอ้เย้ย
มึงหนีนะมึงหนีมึงตายนะ
ครับ
เกือบแล้วยี่เกือบแล้ว
เหี้ยโดนกู
<laughs>
แบบโอ้โหแบบ ได้เลย โอ้โห
อุ้ย อุ้ยทำไมมันยกวีระเบดอ่ะเฮีย
โอ้ยยก4,000ไอ้เหี้ยตัด4,000มันยกมันอันนี้ไปแล้วพี่มันติดไปแล้ว
สวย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 
มันติดไปแล้วมันติดไปแล้ว แต่ตอนนี้ที่ไม่ได้ว่ะ
อุ้ยเฮียสวย
เหี้ย สวยจัดเลยช็อตเมื่อกี้เออหรอแม่งโหดเกินไอ้เหี้ย
เอาเมื่อกี้กูยิงโดนได้เหรอ
ผมว่ามันจะดันป้อมแบบอันนี้ว่ะพี่มันจะดันป้อมแบบซาเวอร์ซีม
กูมากูมากูมาน้อง
เหี้ยน่าจะไม่ทันว่ะน่าจะแพ้โอเคไม่เป็นไรกูจะไปแดกข้าวเดี๋ยว
เข้าเข้าเข้า
กูหิวข้าวกูจะไปแดกข้าวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยสู้เขาไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอยู่ทำแม่มึงเหรอไอ้สัตว์เอ้า ไอ้เหี้ย เรียบร้อย
ตาย
โอเค
เรียบร้อยเรียบร้อย
เออจะเป็นอายากะ
ผมไปกินข้าวก่อนนะพี่เดี๋ยวผม
เออ
หาจากอายากะมาหลายชั่วโมง
กูไปละกูไปละไอ้เหี้ย
คิดถึง